ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 เดือนเมษายนนะครับ ปีพ.ศ. 2567 คลิปนี้นะครับจะพาไปดูการปลูกมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วง สายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ ชื่อของมันก็คือมะม่วงงาช้างแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีความสูงเท่าไหร่นะครับ ตลับเมตรก็ราวๆที่ 70 เซนติเมตรนะครับ ต้นพันธุ์ที่ได้มานะครับ ก็เป็น แบบ เสียบยอดมานะครับ สั่งซื้อมานานแล้วนะครับ แล้วก็ชำไว้1สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ได้เลิกปลูกครับ ครบ1สัปดาห์ ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จนฟาร์มมันจะออกผลผลิตนะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะออกไปตรงตามที่ สายพันธุ์ตรงกับสายพันธุ์หรือเปล่านะครับ ว่าจะออกลูกเป็นมะม่วงงาช้างแดงหรือ จะออกลูกเป็นลิงนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นะครับ ว่า สินค้าจาก Lazada นะครับ เขาขายตรงปกหรือเปล่านะฮะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สมาชิกนะครับ ขอจบคลิปไว้นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ